สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคนถามผมนะครับว่าการลงทุนในลักษณะที่เป็นแบบ วี ไอ เนี่ยมันสามารถเอาไปใช้กับการลงทุนระยะสั้นได้ไหมอันนี้ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังพูดถึงว่าระยะสั้นที่ว่าเนี่ยมันสั้นขนาดไหนแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยยิ่งระยะเวลาในการลงทุนยิ่งสั้นเท่าไหร่ วี ไอ ก็ยิ่งไม่ได้ผลครับเพื่อให้เข้าใจตรงกันเนี่ยเดี๋ยวผมขยายความเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับโดยปกติแล้วสำหรับผมเองเนี่ยคำว่าลงทุนแบบ วี ไอ เนี่ยมันจะต้องมีสององค์ประกอบมาด้วยกันโอเคไหมมันต้องมาทั้งคู่นะอันใดอันหนึ่งไม่ได้หนึ่งก็คือการลงทุนแบบ วี ไอ เนี่ยจะต้องมีการพิจารณาบริษัทในแง่มุมของปัจจัยพื้นฐานโอเคไหมหรือว่าการวิเคราะห์แบบพื้นฐานปัจจัยพื้นฐานว่างั้นเถอะแล้วก็สองก็คือการลงทุนแบบ วี ไอ เนี่ยคนที่ซื้อจะต้องตัดสินใจซื้อโดยการที่บอกว่าราคาที่ซื้อปัจจุบันเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นของบริษัทโอเคไหมงั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยการเป็น วี ไอ ก็คือการทำสองอย่างนี้ด้วยกันถ้าทำแค่อันใดอันหนึ่งก็ไม่ได้เรียกว่าเป็น วี ไอ อย่างเช่นสมมติว่าถ้ามีคนที่ มองพิจารณาปัจจัยพื้นฐานของหุ้นนะก็คือดูว่าบริษัทดีมีคุณภาพที่ดีขายของกำไรเติบโตนู่นนี่นั่นแต่ถึงเวลาจริงเวลาที่ตัดสินใจซื้อเนี่ยสมมติว่าเขาซื้อแบบ ดี ซี เอ ก็คือซื้อเฉลี่ยโดยที่ไม่ได้สนใจว่าราคาถูกหรือแพงก็คือซื้อใช้วิธีการลงทุนด้วยเงินเท่าๆกันลักษณะแบบนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็น วี ไอ ก็เรียกว่าลงทุนแบบ ดี ซี เอ ถูกไหมหรือบางคนอาจจะตัดสินใจซื้อแบบโมเมนตัมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นการลงทุนแบบ วี ไอ ถึงแม้ว่าจะมีองค์ประกอบของการดูพื้นฐานของกิจการก็ตามนะครับหรือในทางกลับกันบางคนอาจจะเน้นในการที่ซื้อหุ้นถูกไว้ก่อนคือมองหาหุ้นที่มันราคาตกรุนแรงหรือหุ้นที่ พี อี ต่ำ price per book value ต่ำแบบนี้โดยที่ไม่ได้ดูว่าธุรกิจทำอะไรมันเป็นธุรกิจที่ strong ไหมลักษณะแบบนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นการลงทุนในลักษณะ contrarian เฉยๆนะครับไม่ได้แปลว่ามันเป็น วี ไอ โอเคทีนี้เหตุผลที่ผมบอกว่าการลงทุนในลักษณะ วี ไอ เนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลกับการลงทุนที่มันเป็นระยะสั้นมากๆอย่างเช่นว่าหลักวันหลักสัปดาห์หรือหลักไม่กี่เดือนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยเวลาที่เราซื้อหุ้นที่มันราคาต่ำกว่ามูลค่าที่มันควรจะเป็นการที่เราซื้อมันได้ตั้งแต่แรกเนี่ยหรือมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็มาได้อยู่สองแบบหลักๆหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าคนมีมุมมองที่เป็นลบหรือทัศนคติที่ไม่ดีต่อหุ้นหุ้นนั้นมากเป็นพิเศษก็เลยราคามันเลยแบบตกต่ำเป็นพิเศษนะครับหรือสองก็คืออาจจะเป็นหุ้นที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักยังไม่ค่อยมีคนติดตามก็เลยไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นหุ้นที่ดีนะดังนั้นราคามันก็เลยอาจจะยังต่ำอยู่แล้วไม่ว่ามันจะเป็นเหตุผลไหนในสองอันนี้เนี่ยมันก็เลยต้องใช้เวลากว่าที่คนจะรู้ว่าเอ้ยหุ้นนี้มันดีจริงนะหรือคนเริ่มเอะใจว่าเออบริษัทนี้เนี่ยมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะมันก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีบางทีก็อาจจะหลายปีด้วยซ้ำเพราะว่าบริษัทก็จะต้องแสดงศักยภาพถูกไหมครับต้องมีผลประกอบการที่ชัดเจนเออดีขึ้นดีขึ้นอย่างค่อนข้างสม่ำเสมอทำให้คนเปลี่ยนมุมมองที่มีกับมันหรือเริ่มรู้จักมันมากขึ้นดังนั้นถ้าเราลงทุนระยะสั้นเกินไปเนี่ยบางทีบริษัทก็อาจจะยังไม่มีโอกาสแสดงฝีมือใช่ไหมคนก็จะยังไม่เชื่อหรือคนก็ยังไม่ได้เอะใจว่าบริษัทนี้เนี่ยน่าสนใจหรือว่ามันเป็นบริษัทที่ดีราคามันก็จะยังไม่สูงขึ้นไปดังนั้นยิ่งลงทุนระยะสั้นเท่าไหร่เนี่ยการใช้วิธีการของ วี ไอ ก็ยิ่งไม่ work สำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนระยะสั้นมากอย่างเช่นแบบหลักวันหลักสัปดาห์หรือหลักไม่กี่เดือนอย่างเงี้ยผมก็มองว่าคุณก็เอา วี ไอ ไปใช้ในลักษณะที่ไม่เต็มรูปแบบก็ได้ก็คือเอาข้อหนึ่งที่ การเลือกธุรกิจที่ดีหรือว่าพิจารณาปัจจัยพื้นฐานของธุรกิจเนี่ยเอาไปใช้ประกอบเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนนะครับอย่างเช่นสมมติถ้าเกิดว่าจะดูกราฟสายเทคนิคคุณก็อาจจะ scope ขอบเขตว่าโอเคคุณจะดูกราฟแล้วก็ลงทุนแบบเทคนิคนี่แหละตัดสินใจด้วยเทคนิคเป็นหลักแต่คุณจะลงทุนแบบเทคนิคในหุ้นที่เป็นหุ้นที่พื้นฐานดีเท่านั้นอย่างนี้ก็ได้ไงมันก็จะทำให้ปลอดภัยมากขึ้นนะในมุมมองผมนะเพราะโดยรวมแล้วเนี่ยหุ้นที่พื้นฐานดีผลประกอบการทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่ราคาจะสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วเผื่อดูเทคนิคพลาดอะไรขึ้นมาก็อาจจะไม่ได้ขาดทุนเยอะเท่าไหร่หรือถ้าจำเป็นจริงๆก็อาจจะถือยาวรอได้ไงอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับคนที่คำว่าลงทุนระยะสั้นเนี่ยอาจจะหมายถึงลงทุนสักเกือบปีนึงถึงสองปีประมาณนี้ หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยถือว่าลงทุนระยะสั้นสำหรับเขา วี ไอ ก็พอจะใช้การได้อยู่นะครับอย่างวิธีการลงทุนที่ผมใช้อยู่ที่เป็น opportunistic วี ไอ เนี่ยผมก็นิยมซื้อธุรกิจที่ดีที่เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าดีทำได้ดีแต่ราคาตกรุนแรงอาจจะเป็นเพราะว่ามีโควิดหรือปัญหาชั่วคราวบางอย่างหรือว่าคนตกใจถูกไหมถ้าเกิดว่าด้วยวิธีการนี้เนี่ยที่ผ่านมานะครับโดยสถิติก็คือภายในระยะเวลาปี หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยมันก็มักจะหายไปเพราะมันเป็นปัญหาชั่วคราวตั้งแต่แรกหรืออย่างเคสโควิดเนี่ยเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบ ถูกไหมถ้าเกิดว่าคุณบอกว่ารอได้สักปีหนึ่งสองปีสำหรับคุณยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นยาวเกินไปอย่างเงี้ยนึกถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคุณว่าโควิดจบไหมก็น่าจะถูกไหมแล้วตลาดหุ้นที่มัน drop ลงไปรุนแรงก็น่าจะฟื้นถูกไหมครับแล้วถ้าปัญหาชั่วคราวภายในสองปีแล้วมันฟื้นกลับขึ้นมาใกล้เคียงเดิมปุ๊บงั้นอย่างนั้นการลงทุนในลักษณะ วี ไอ ของคุณเนี่ยก็ทำได้ไงตราบใดที่คุณบอกว่าหนึ่งปีสองปีคุณรอได้อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับและนอกเหนือจากนั้นมันก็จะมีแนวคิดของคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมเคยฟังไอเดียของเขาแล้วก็มองว่าน่าสนใจแต่คือไม่รู้ว่า work หรือเปล่านะครับแต่ผมพูดถึงให้ฟังแล้วกันก็คือมันมีคนที่เขาบอกว่าเขาจะลงทุนระยะสั้นโดยที่ใช้ วี ไอ ในลักษณะที่ก่อนอื่นเลยเนี่ยคือเขาเลือกธุรกิจที่ดีก่อนแน่นอนแล้วเขาก็จะดูว่าเออแบบราคามันจะต้องต่ำกว่า มูลค่ายุติธรรมนะก็คือมีการคิดแบบ discount cash flow มีการประเมินมูลค่าธุรกิจอะไรเนี่ยเหมือนเป็น วี ไอ เลยแล้วเขาก็จะซื้อเนี่ยไม่ใช่ตอนที่ราคามันต่ำกว่า ตัวมูลค่ายุติธรรมเฉยๆแต่เขาบอกว่าโอเคสมมติราคามันต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรมไปแล้วตกลงมาด้วยอะไรสักอย่างเนี่ยปัญหาของ วี ไอ ก็คือบางทีมันต้องรอนานถูกไหมครับกว่ามันมันจะฟื้นกลับขึ้นมามันไม่รู้รอนานเท่าไหร่เขาก็บอกว่าเขาจะใช้สัญญาณในทางเทคนิคเนี่ยดูว่าเออเฮ้ยตลาดโดยรวมเนี่ยมันเริ่มกลับเป็นที่ทางขาขึ้นหรือยังถ้าเกิดสัญญาณเทคนิคมันแบบเป็น positive ขาขึ้นชัดเจนปุ๊บเนี่ยเขาถึงจะซื้อด้วยวิธีการนี้เขาก็มองว่าเขาแก้ไขจุดบอดของวิธี วี ไอ ที่บางทีไม่รู้ว่าจะต้องถือยาวเท่าไหร่เนี่ยทำให้สามารถที่จะลงทุนระยะสั้นได้ซึ่งก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะแต่ย้ำอีกทีนึงนะครับก็คือผมไม่รู้ว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่านะเพราะส่วนตัวก็ไม่เคยทำแล้วก็ไม่ได้รู้จักใครที่แบบทำเป็นการส่วนตัวที่ยืนยันได้ว่าไอ้เนี่ยมันไม่ได้โม้อย่างเงี้ยนะครับผมไม่รู้จักลักษณะแบบนั้นดังนั้นก็เลยไม่รู้ว่า ใช้ได้แค่ไหนโอเคครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคำถามที่ถามว่าวิธีการลงทุนแบบ วี ไอ เนี่ยสามารถใช้กับการลงทุนในระยะสั้นได้หรือเปล่าผมก็ตอบได้ประมาณนี้นะครับตอบจากมุมมองผมนะแต่จริงๆส่วนตัวผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันจะต้องจำกัดว่าลงทุนแค่ปีสองปีอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราซื้อธุรกิจที่ดีได้นะเราซื้อมันได้ในราคาที่ถูกผิดปกติด้วยเนี่ย ทำไมเราถึงจะไม่ถือให้มันยาวกว่านั้นในเมื่อธุรกิจมันทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเราอุตส่าห์ซื้อมาได้ถูกทำไมเราถึงไม่ถือต่อไปสามปีห้าปีให้แบบธุรกิจมันเติบโตเยอะๆแล้วเรากำไรหลายเท่าตัวไปเลยมันจะไม่ดีกว่าเหรอเนี่ยจริงๆใจจริงผมก็ยังงงๆอยู่นะแต่โอเคละถ้าเกิดว่าอยากจะลงทุนระยะสั้นจริงๆก็ปีสองปีก็ได้ครับไม่มีปัญหาวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ